เสียงอ่านจากหนังสือรวมพระธรรมเทศนาพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำ พิมพ์ในโอกาสสมโภชพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กัณฑ์ที่ สามสิบหก ธชัคคสูตร ยี่สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ภูตะปุพพังภิกขเวเทวาสุระสังคาโม สมุปปพยุระโห อโหสิอัทโขภิกขเวสักโก เทวานามินโท เทเวตาวติงเส อามันเตสิสเจ มาริสาเทวานัง สังคามคตานัง อุปัชยะพยังวา ชัมพิตตังวาโลมหังโสวา มะเมวะตัสมิง สมะเย ทัชคัง อุโลกายาถะมะมังหิโวทัชคังอุโลกยตัง ยัมภวิสติพะยังวาชัมพิตตังวา โลมหังโสวาโส ปะหิยิสตีติณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมิกถา แก้ด้วยความชนะและความพ่ายแพ้สองกระแส โลกปรารถนาความชนะทุกท่วนหน้า ไม่มีใครปรารถนาความแพ้เลยความแพ้หรือความชนะนี้เป็นของคู่กันในศึกสงครามใดๆในมนุษย์โลก ต่างฝ่ายก็ชอบชนะด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะแพ้ หรือมุ่งมา่ปรารถนาความแพ้ ถ้าว่าคิดว่าแพ้แน่แล้วก็ไม่สู้ ถ้าคิดว่าสู้ก็ไม่แพ้ตั้งใจอย่างนี้ บัดนี้สงครามโลกกำลังปรากฏอยู่ ในเกาหลียังปรากฏอยู่ ในอินโดจีนนั้นก็ยังปรากฏอยู่ ต่างฝ่ายก็มุ่งเอาชัยชนะด้วยกัน สู้กันจริงๆจังๆอย่างนี้ ทางพุทธศาสนาเล่า มุ่งความชนะยิ่งกว่านั้นแต่ว่าความแพ้มันล่อแหลม มันก็ปรากฏอยู่เหมือนกัน เหมือนภิกษุที่สวมฟอร์มเป็นภิกษุอยู่เช่นนี้ ถ้ามุ่งความชนะจึงได้สวมฟอร์มเช่นนี้เข้าสู้รบทีเดียว ฝ่ายอุบาสกอุบาสิกาแสดงอากัปกิริยามุ่งความชนะอีกเหมือนกัน แต่ความชนะน่ะชนะอะไร ชนะที่สุดต้องชนะความชั่วทั้งหมด ความชั่วทั้งหมดมีมากน้อยเท่าใดมุ่งชนะทั้งหมด จนกระทั่งดีที่สุดถึงพระอรหันต์ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร มุ่งหลักฐานเช่นนั้น โลกดุจเดียวกัน มุ่งความชนะเป็นเบื้องหน้า เพื่อจะหลีกเลี่ยงจากความแพ้ เมื่อได้ชัยชนะแล้วก็ได้ความเป็นใหญ่ในประเทศนั้นๆชนะทุกประเทศเป็นเอกในชมพูทวีปเรียกว่าชนะเลิศ การชนะนี้แหละเขาต้องการกันนัก มีแพ้ชนะสองอย่างเท่านั้น ไม่ว่าแต่ความแพ้ชนะในมนุษย์นี่ ในดาวดึงส์เทวโลกนั่น เทวดายังรบกันเลย เรื่องนี้ปรากฏตามกำหนดวาระพระบาลีที่ยกขึ้นไว้ในเบื้องต้นว่า ภูตะปุพพังภิกขเวเทวาสุรสังคาโม สมุปปพยุละโหอโหสิ ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรื่องดึกดำบรรพ์เคยมีมาแล้วในกาลปางก่อน เทวาสุรสังคาโม สงครามเทวดาและอสูร สมุปปยุละโห อโหสิ ได้ประชิดกันเข้าแล้ว เทวดาและอสูรในดาวดึงส์ทำสงครามกันขึ้นแล้ว เมื่อสงครามเกิดขึ้นเช่นนั้นในคราวใดสมัยใด พวกอสูรแพ้ท้าวสักกรินเทวราชก็ลงไปตั้งพิภพ อยู่ภายใต้เขาพระสุเมรุ บนยอดเขาพระสุเมรุนั้นพระอินทร์ตั้งพิภพอยู่ในที่นั้นเรียกว่าดาวดึงส์ หนทางไกลตั้ง แปดหมื่นสี่พัน โยชน์ จากยอดไปถึงตีนเขาโน่น จากยอดเขาไป ถึงยอดเขา แปดหมื่นสี่พัน โยชน์หนทางไกลขนาดนี้แต่ว่าเขาพระสุเมรุอยู่ในน้ำมีน้ำล้อมรอบ เมื่อถึงเทศกาลฤดูออกแคฝอยในพิภพของอสูรบานขึ้นเวลาใด ชาวอสูรตกใจ ก็ที่ภพของเราที่เราเคยอยู่มันมีดอกปริชัตชาติ นี่ดอกแคฝอยเกิดขึ้นในพิภพของเราเช่นนี้ ไม่ใช่พิภพของเราเสียแล้ว คิดรู้ว่าอ๋อ เมื่อครั้งเราเมาสุรา ท้าวสักกรินเทวราช จับเราโยนลงมา พวกเราจึงมาอยู่ในเขาพระสุเมรุนี้ ที่เกิดพิภพอสูรขึ้นเช่นนี้ ก็เพราะบุญของเราแต่ว่าหักห้ามความแค้นใจนั้นไม่ได้ ต้องผุดขึ้นมาจากน้ำ ออกมาจากเชิงเขาพระสุเมรุ จากในน้ำนั่นแหละ เหาะขึ้นไปในอากาศ ไปรบกับท้าวสักกรินเทวราช ถึงคราวสมัยทำสงครามกับอสูรในเวลาใด ท้าวสักกรินเทวราชก็เรียกเทวดาในชั้นดาวดึงส์ หมู่เหล่าเทวดาในชั้นดาวดึงส์มีมากน้อยเท่าใด เรียกมาสั่งว่าสเจมาริสาเทวานัง สังคามคตานัง อุปปัชยะพยังวา ฉัมพิตัตตังวา โลมหังโสวา มะเมวะตัสมิง สมะเยทชักคัง อุลโลกยถะมะมังหิโวทชักคังอุลโลกยตัง ยัมภวิสติพยังวาชัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโส ปหิยิสติ ว่าดูก่อนท่านผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ถ้าความกลัวหรือความหวาดสะดุ้งหรือความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ที่ไปอยู่ในสงครามแล้ว ท่านทั้งหลายเมื่อความกลัวเกิดขึ้นเช่นนั้น ให้แลดูชายธงของเรา เมื่อท่านแลดูชายธงของเราในการใด การนั้น ความกลัวความหวาดสะดุ้งขนพองสยองเกล้าอันใด ที่มีอยู่อันนั้นย่อมหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของเราแล้วความกลัว ความหวาดสะดุ้งไม่หายไป ขอท่านทั้งหลายพึงแลดูชายธงของเทวราชประชาบดีเถิดเพราะว่าเมื่อท่านทั้งหลายแลดูชายธงของเทวราชประชาบดี ความกลัวก็ดีความหวาดสะดุ้งก็ดี ความขนพองสยองเกล้าก็ดีที่มีอยู่ย่อมหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชประชาบดีแล้วความกลัวความหวาดสะดุ้งไม่หายไป ท่านพึงแลดูชายธงของวรุณเทวราชเถิด ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้า ของท่านก็จะหายไป ถ้าว่าเมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชวรุณแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้านั้นยังไม่หายไป ทีนั้นท่านพึงแลดูชายธงของเทวราชชื่อว่า อีสานเถิด เมื่อท่านแลดูชายธงของเทวราชชื่ออีสานแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านจะหายไป เมื่อท่านแลดูชายธงของท่านทั้งสี่เหล่านี้ ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้า บางทีก็หายไปบ้าง บางทีก็ไม่หายบ้าง ตังกิสสะเหตุนั่นเหตุอะไรเล่า สักโกหิภิกขเว เทวานมินโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท้าวสักกรินเทวราชผู้เป็นจอมของเทวดา อวีตราโค มีราคะยังไม่ไปปราดแล้ว อวีตโทโส มีโทสะยังไม่ไปปราดแล้ว อวีตโมโห มีโมหะยังไม่ไปปราดแล้ว พิรุชัมพี อุตราสี ปลายีติเป็นผู้ยังกลัวยังหวาดยังสะดุ้งยังหนีไปอยู่ ท่านทั้งสี่นั้น ยังกลัวยังหวาดสะดุ้งยังหนีไปอยู่ อหัญจะโขภิกขเว เอวังวทามิสเจตุมหากังภิกขเว อรัญญคตานังวา รุกขมูลคตานังวา สุญญาคารคตานังวาอุปปัชยะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวอย่างนี้แล เมื่อท่านทั้งหลายไปอยู่ป่าแล้วไปอยู่ที่โคนต้นไม้แล้วไปอยู่เรือนว่างเปล่าแล้ว ถ้าแม้ว่าความกลัว ความหวาดความสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าเกิดขึ้นแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายพึงระลึกถึงเราผู้ตถาคตเข้าเถิดเมื่อท่านระลึกถึงเราผู้ตถาคตแล้วการใด การนั้นความกลัว ความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าของท่านทั้งหลายจะหายไป เมื่อท่านระลึกถึงเราแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าไม่หายไป ทีนั้น ท่านทั้งหลายพึงระลึกถึงพระธรรมเข้าเถิด เมื่อท่านทั้งหลายระลึกถึงพระธรรมเข้าแล้วความกลัว ความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าของท่านจะหายไป เมื่อท่านระลึกถึงพระธรรมแล้ว ความกลัว ความหวาดสะดุ้งขนพองสยองเกล้าของท่านไม่หายไป ทีนั้นท่านพึงระลึกถึงพระสงฆ์เข้าเถิด เมื่อท่านระลึกถึงพระสงฆ์เข้าแล้ว ความกลัวความหวาดสะดุ้งความขนพองสยองเกล้าของท่านก็จะหายไป ที่ท่านทั้งหลายระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ความกลัวความหวาดสะดุ้ง ความขนพองสยองเกล้าหายไป ตังกิสสะเหตุ นั้นเหตุแห่งอะไร ตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระตถาคตเจ้าเป็นผู้หมดกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ วีตราโคเป็นผู้มีราคะไปปราดแล้ว วีตโทโส มีโทสะไปปราดแล้ววีตโมโห มีโมหะไปปราดแล้ว อภิรุอัจฉัมพี อนุตตราสีอปลายี เป็นผู้ไม่กลัวเป็นผู้ไม่หวาดเป็นผู้ไม่สะดุ้งเป็นผู้ไม่หนีไป เพราะท่านเป็นผู้หมดภัยแล้ว ท่านไม่มีภัยแล้ว เมื่อระลึกถึงท่านเข้า เมื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้า ภัยอันใดจักมี ภัยอันใดที่มี ภัยอันนั้นย่อมหายไป อยู่ไม่ได้ นี้เป็นเครื่องมั่นใจของพุทธศาสนิกชนยิ่งนักหนา ฝ่ายท้าวสักกรินเทวราช ประชาบดีเทวราช วรุณเทวราช อีสานเทวราช ท่านมีบุญหนักศักย์ใหญ่ในดาวดึงส์เทวโลกเป็นผู้ปกครองของเทพเจ้าในดาวดึงส์เทวโลก ท้าวสักกรินเทวราชผู้เป็นจอมเทวดา เป็นเทวดาผู้ใหญ่ เป็นที่มั่นใจของเทวดาชั้นดาวดึงส์เทวโลกชั้นใด พุทธศาสนิกชนภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา มีพระรัตนตรัยเป็นหลัก คือพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะเป็นหลัก เมื่อระลึกถึงหลักอันนี้แล้วย่อมไม่หวาดเสียว ย่อมไม่กลัว ย่อมไม่สะดุ้ง มั่นคงในพระพุทธศาสนา เมื่อมั่นคงแน่แท้เช่นนี้แล้วจะเอาชัยชนะได้ ไม่ต้องสงสัยละ กระทำสิ่งใดสำเร็จสมความปรารถนาทีเดียว จะทำอย่างไรพุทธศาสนิกชน ที่จะทำจริงทำแท้แน่นอน เอาจริงเอาจังกันละ ของไม่มากของนิดเดียวเท่านั้น พุทธศาสนิกชนหญิงก็ดีชายก็ดี คฤหัสถ์บรรพชิตไม่ว่า ต้องทำใจให้หยุด หยุดที่ตรงไหน ที่หยุดมีแห่งเดียวเคลื่อนจากที่หยุดแห่งนั้นแล้วก็ เป็นเอาตัวรอดไม่ได้ ไม่ถูกเป้าหมายใจดำพุทธศาสนา ทำใจให้หยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ใจหยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั้น พอหยุดนิ่งอยู่กลางดวงนั่น ได้แล้วนั่นแหละเป้าหมายใจดำพุทธศาสนาตรงนั้นแหละ เมื่อมนุษย์จะเกิดมาต้องเอาใจหยุดตรงนั้น กลางตัวของพ่อ หญิงชายเกิดต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้นที่หยุดของใจ เวลาจะหลับก็ต้องเอาใจไปหยุดตรงนั้นจึงหลับได้ หลับตรงไหนตื่นตรงนั้น เกิดตรงไหนตายที่นั่น ไอ้ที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นนั่นแหละเอาใจไปหยุดตรงนั้น พอหยุดถูกส่วนเข้ากลางกายมนุษย์ คราวนี้ก็เดินไปแบบเดียวกันนี้แหละ ไม่มีสองต่อไปละ พุทธศาสนาแท้ๆทีเดียวนา ออกจากโอษฐ์พระบรมศาสดานะ คำว่าหยุดนั่นแหละ เมื่อพระองค์เสด็จไปทรมานองคุลิมาน องคุลิมานหมดพยศร้ายแล้ว แพ้จำนนพระบรมศาสดาแล้วเปล่งวาจาว่า สมณะหยุด สมณะหยุดพระองค์ทรงเหลียวพระพักตร์สมณะหยุดแล้ว ท่านไม่หยุด คำว่าหยุดนี่ออกจากโอษฐ์พระบรมศาสดา องคุลิมานพอรู้จักในที่พระบรมศาสดาให้เช่นนี้ ก็หมดพยศร้าย มิจฉาทิฏฐิหายกลายเป็นสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวหยุดนี่แหละหนา เลิกเป็นมิจฉาทิฏฐิกลับเป็นสัมมาทิฏฐิทีเดียว หยุดนี่แหละเป็นตัวถูกละ ก็เอาใจหยุดที่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นมนุษย์ใสบริสุทธิ์เท่าฟองไข่แดงของไก่ ไม่หยุดไม่ยอมกัน แก้ไขจนกระทั่งใจหยุดกึกเมื่อใจหยุดแล้วเข้ากลางของใจที่หยุดนั่นแหละ กลางของกลางกลางของกลาง ไม่มีขยื่น ที่กลางของกลางทีเดียว พอถูกส่วนเข้าก็จะเข้าถึงดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน เท่าดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ ใสเป็นกระจกคันช่องส่องเงาหน้า ใสเกินใส ใจก็หยุดอยู่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ถูกส่วนเข้า เข้าถึงดวงศีล เท่ากับดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หยุดอยู่กลางดวงศีล ถูกส่วนเข้า กลางของกลางที่ใจหยุดหนักเข้า เข้าถึงดวงสมาธิดวงเท่ากัน หยุดอยู่ที่กลางดวงสมาธินั่น หยุดกลางของกลางถูกส่วนเข้า เข้าถึงดวงปัญญา หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงปัญญาดวงเท่ากัน เข้ากลางของใจที่หยุดนั่น ถูกส่วนเข้าเข้าถึงดวงวิมุตติหยุดอยู่กลางดวงวิมุตตินั่น พอหยุดเข้ากลางของกลางที่หยุดนั่น กลางของกลาง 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 ถูกส่วนเข้าเข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ หยุดอยู่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะนั่น พอถูกส่วนเข้าเท่านั้น เข้ากลางของใจที่หยุด ถูกส่วนเข้า เห็นกายมนุษย์ละเอียดที่ฝันออกไป จำได้ไอ้นี่เมื่อนอนฝันออกไป เมื่อเวลาไม่ฝันมาอยู่ในกลางดวงวิมุตติญาณทัศนะ ในกลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์นี่เอง พอถึงรู้จักทีเดียว กำชับให้ฝันได้ นั่งฝันได้ละคราวนี้ จะฝันสักกี่เรื่องประเดี๋ยวก็ได้เรื่องประเดี๋ยวก็ได้เรื่อง ฝันได้สะดวกสบาย เมื่อเป็นเช่นนี้อ้อ นี่ขั้นหนึ่งแล้วเข้ามาแต่กายมนุษย์มาถึงกายมนุษย์ละเอียดแล้ว ใจของกายมนุษย์ละเอียดหยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียดแบบเดียวกัน พอถูกส่วนเข้าเท่านั้นเห็นดวงศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะแบบเดียวกัน ก็เข้าถึงกายทิพย์อ้อนี่กายที่สามแล้ว ใจของกายทิพย์หยุดอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายทิพย์แบบเดียวกัน ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงดวงศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ แล้วก็ไปเห็นกายทิพย์ละเอียด อ้าวถึงกายที่สี่แล้ว ใจก็หยุดอยู่ศูนย์กลางที่สี่นั่น หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายที่สี่นั่น ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงดวงศีลสมาธิปัญญา วิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ก็เข้าถึงกายรูปพรหมกายที่ห้า ใจกายรูปพรหมก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายรูปพรหม ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายรูปพรหมละเอียด ใจกายรูปพรหมละเอียดหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายรูปพรหมละเอียดนั้น ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายอรูปพรหมกายที่เจ็ดใจกายอรูปพรหมหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปพรหม ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายอรูปพรหมละเอียด ใจกายอรูปพรหมละเอียดก็หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายอรูปพรหมละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายธรรม หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นธรรมกาย ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายธรรมละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายธรรมละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระโสดา หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายพระโสดา ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระโสดาละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายพระโสดาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระสกทาคา ใจพระสกทาคาหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นพระสกทาคา ถูกส่วนเข้าแบบเดียวกันหมด เข้าถึงกายพระสกทาคาละเอียด หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นพระสกทาคาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอนาคา หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นพระอนาคา ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอนาคาละเอียด ใจพระอนาคาละเอียดหยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายพระอนาคาละเอียด ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอรหันต์ หน้าตักยี่สิบวา สูงยี่สิบวาเกศดอกบัวตูมใสหนักขึ้นไป ใจพระอรหันต์หยุดนิ่งอยู่ศูนย์กลางดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายพระอรหันต์ ถูกส่วนเข้าก็เข้าถึงกายพระอรหันต์ละเอียด เสร็จกิจในพระพุทธศาสนาเพียงเท่านี้ เพราะอาศัยการรบศึกแค่นี้ ชนะสงครามแล้วในพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนภิกษุสามเณรชื่อว่าชนะสงครามแล้ว อุบาสกอุบาสิกามาถึงแค่นี้ได้ชื่อว่าชนะสงครามแล้ว ชนะสงครามชนะความชั่ว ถ้าไปถึงธรรมกายขนาดนั้นละก็ ความชั่วเท่าปลายขนปลายผมไม่ทำเสียแล้ว ขาดจากกายวาจาใจทีเดียว นี่พึงรู้ชัดว่าอ๋อ พุทธศาสนิกชนปฏิบัติได้จริงจังอย่างนี้ โลกชนะสงครามแล้ว เขาได้รับความเบิกบานสำราญใจเพียงแค่ไหน ฝ่ายพุทธศาสนิกชน ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ได้ชนะสงครามชั่ว หมดกิเลสเข้าไปเป็นชั้นๆเช่นนี้แล้ว จะเบิกบานสำราญใจสักแค่ไหน หาเปรียบไม่ได้ทีเดียว เลิศล้นพ้นประมาณ เป็นสุขวิเศษไพศาล ที่ชี้แจงแสดงมานี้ ตามวาระพระบาลีเป็นหลักเป็นประธาน พอสมควรแก่เวลาด้วยอำนาจสัจวาจา ที่ได้อ้างธรรมเทศนา ตั้งแต่ต้นจนอวสานนี้ ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย บรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ ทุกถ้วนหน้า สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพพระสงฆ์ทั้งปวง ปิตกัตตยานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพปิฎกทั้งสามคือ สุตตันตปิฎกวินัยปิฎกปรมัตถปิฎก ชินสาวกานุภาเวนะ ด้วยอนุภาพของชินสาวก สาวกของท่านผู้ชนะมาร จงดลบันดาลความสุขสวัสดี จงอุบัติบังเกิดให้ปรากฏในขันธปัญจกะ แก่ท่านทั้งหลาย ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกถ้วนหน้า อาตมาภาพชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่เวลา สมมุติว่ายุติธรรมิกถาโดยอัตถนิยมความเพียงเท่านี้เอวัง ก็มีด้วยประการฉะนี้